ายเลยนี่ซ้อมมากี่วันเราได้เห็นว่ามาอยู่ค่ายเดชรัตน์ด้วยนี่
ใช่ครับซ้อมได้สองอาทิตย์ครับ
สีเสื้อใหม่
ใช่ครับ
โอ้สีเสื้อใหม่อัดฉีดเบื้องต้นนี่ จุดเกิดเหตุจากเมื่อคืนนี้วันเกิดพี่จูก
ครับผ็ม
คุยไปประมาณนี่สองแสนเบื้องต้นเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่ลงค่าลงค่าตัว
ครับ
ในเวทีไม่รู้เท่าไหร่
ยังไม่รู้ไม่ทราบครับ
อ่า น้ำหนักปล่อยๆของเราเท่าไหร่ของตัว
ห้าสิบแปดครับ
เราอยู่ที่ค่ายเดชรัตน์นี่ใครเป็นเป็นผู้เอ่อคู่แฝดกัน
ครับ
แล้วใครอีกบ้างมี
ก็มีคมตักครับเพชรเล่นชัยแล้วก็ฤทธิเดชอะไรเงี้ยช่วยกันหลายคนครับผม
ก็หลายหลายคนอยู่นะ น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าห้าสิบแปด
สูง
สูงร้อยหกห้าครับ
สูงหกห้านะ
ครับผม
อายุปีนี้
ยี่สิบสี่ครับ
อายุยี่สิบสี่ฟอร์มหลังจำได้ไหมสองไฟต์สามไฟต์เลย
จำ จำจำได้ครับ
เป็นไงบ้าง
เสมอซื่อสัตย์แล้วก็แพ้ปืนกลแล้วก็ชนะโมฮอคครับ
โอ้ยก็ไม่ธรรมดา
ครับผม
อ่ะวันนี้คิดว่าคู่ต่อสู้นี่เคยปะทะมาแล้วเคยปะทะไหม
เคยแล้วครั้งหนึ่งครับ
เป็นไง
ก็ฝีมือครับ
ไม่มีอะไรหนักใจ
ไม่ครับไม่
ได้หมด
ได้ครับ
ทุกตัวท้าทุกประเทศ <laughs> เอาฝากแฟนคลับคนจังหวัด
นนท์ครับ
นนทบุรีเอาฝากเลยวันนี้คู่เอกครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เสาทูนะครับว่าวันนี้เต็มที่ครับ
อ่าโอเคขอบคุณมากน้องชายดีครับ